วันอาทิตย์ที่นักลงทุนรายย่อยเปิดฉากปาร์ตี้ วันจันทร์นี้ถึงคิวของสถาบันใหญ่ สัญญาณสองเครื่องยนต์ของ Bitcoin ในครั้งนี้บอกอะไรกับเรากันแน่ Litecoin ETF ถูกระงับเพราะรัฐบาล shutdown มันคือเกมการเมืองหรือจะเป็นเกมซ่อนคมของหน่วยงานกำกับดูแล MichaelSaylor ยืนหยัดไม่ควบรวม ไม่ขาย ไม่ลด ใช้กลยุทธ์สะสม เขาจะรอดจากตลาดได้จริงไหม อิหร่านสั่งปิดเหมืองเถื่อนกว่า หนึ่งร้อยสี่ แห่ง แต่ปัญหายังไม่จบ พลังงานราคาถูกกลายเป็นดาบสองคม แล้วรัฐบาลจะควบรวมได้เมื่อไหร่ เมื่อกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังประมวลผล เอ ไอ ถูกผูกขาดโดยบริษัทเดียว NVIDIA ครองบัลลังก์ราชาแห่ง เอ ไอ ได้เพราะอะไร แล้วโลกกำลังฝากอนาคตไว้ในมือใครกันแน่ รู้ข่าวสารคริปโตก่อนใครผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆของ BTV และมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันได้ที่ ไลน์ Open Chat BTV Thailand กลับมาพบกันในวันจันทร์ที่ สาม พฤศจิกายน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BTV Thailand คริปโตรายวันกับราชีผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ แล้วเราจะพามาดูข่าวสารในตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาในวงการคริปโตและ Blockchain กันค่ะ ในช่วง หก เดือนที่ผ่านมากิจกรรมบนเครือข่ายของ Bitcoin เริ่มแสดงให้เห็นถึงจังหวะการเต้นที่ชัดเจนขึ้นค่ะ ราวกับว่าตลาดกำลังหายใจเข้าออกตามรอบของสัปดาห์ จากข้อมูลได้ชี้ว่าวันจันทร์เป็นวันที่คึกคักที่สุดค่ะ โดยมีธุรกรรมเฉลี่ย สี่แสนสี่หมื่น รายการ ซึ่งสูงกว่าในวันอาทิตย์ที่ สี่แสนสามหมื่นสามพัน รายการอยู่เล็กน้อย เพราะในวันอาทิตย์เป็นวันที่นักลงทุนรายย่อยจะเคลื่อนไหวมากที่สุดค่ะ โดยมีการโอน Bitcoin แบบ peer to peer และทยอยเติมพอร์ต DCA กันเป็นระลอกระลอก แต่พอวันจันทร์สถาบันก็เริ่มเปิดสมุดบัญชีและเคลื่อนย้ายเงินทุนและปิดดีล ทำให้มีปริมาณการทำธุรกรรมแตะระดับสูงสุดของสัปดาห์ และตั้งแต่วันพุธถึงวันศุกร์ตลาดก็จะเริ่มเย็นลงเล็กน้อยค่ะ อยู่ที่ราว สี่แสนสามหมื่น ธุรกรรม แต่แม้แต่ในช่วงสุดสัปดาห์กิจกรรมบนเครือข่ายก็ยังคงแข็งแกร่ง และไม่เคยต่ำกว่า สี่แสน ธุรกรรม ในภาพรวมของข้อมูลเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่าไม่ว่าจะอยู่ในช่วงของตลาดขาขึ้นหรือขาลง เครือข่าย Bitcoin ก็ยังคงเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องค่ะ และมีแนวโน้มที่ยังบอกด้วยว่านักลงทุนรายย่อยและสถาบันได้กลายเป็นสองแรงหลักในการขับเคลื่อนหลักของตลาด โดยที่ทางฝั่งหนึ่งขับเคลื่อนด้วยความกระตือรือร้น อีกฝั่งก็ขับเคลื่อนด้วยพลังทุน Bitcoin กำลังพัฒนาจากสินทรัพย์เพื่อการเก็งกำไร ไปสู่โครงสร้างเครือข่ายมูลค่าในระดับโลก ที่ดำเนินการได้อย่างมั่นคง และเริ่มมีลักษณะของเศรษฐกิจจริงมากขึ้นทุกวันค่ะ ช่วงนี้ดูเหมือน Ethereum จะเริ่มเย็นลงเล็กน้อยนะคะ จากข้อมูลณวันที่ สามสิบ ตุลาคมก็ได้แสดงให้เห็นว่าอัตราส่วนของ Market Value to Realized Value หรือ เอ็ม วี อาร์ วี ได้ลดลงมาจาก หนึ่งจุดแปดห้า ในเดือนสิงหาคม เหลือเพียง หนึ่งจุดห้าศูนย์ ค่ะ สะท้อนให้เห็นว่าตลาดกำลังกลับสู่ความสงบ และหน้าต่างทำกำไรในระยะสั้นได้ปิดลงชั่วคราว แต่ราคาปัจจุบันของ Ethereum เคลื่อนไหวอยู่เหนือระดับ สามพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ ขณะที่ต้นทุนเฉลี่ยของผู้ถือครองอยู่ที่ราว สองพันห้าร้อยหกสิบ ดอลลาร์ รวมถึงข้อมูลในอดีตค่ะได้ชี้ว่าเมื่อ เอ็ม วี อาร์ วี ต่ำกว่า หนึ่งจุดศูนย์ จะเข้าสู่โซนซื้อ และเมื่อเกิน สองจุดสองห้า ก็จะเป็นโซนที่ร้อนแรงจนเกินไป หรือพูดให้เข้าใจง่ายคือมีอยู่ สาม ระดับราคาที่ควรจับตาค่ะ คือ สองพันห้าร้อยหกสิบ ดอลลาร์ที่เป็นพื้นราคา ที่ผู้ถือส่วนใหญ่จะเลือกสะสมมากกว่าขาย ที่ สามพันแปดร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ เป็นจุดที่สมดุลที่ตลาดมักจะพักตัวและสะสมแรง และ ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ ดอลลาร์ ที่เป็นเพดานราคาและแรงจูงใจในการขายทำกำไรเพิ่มมากขึ้น รวมถึงในตอนนี้ค่ะ Ethereum อยู่ในตำแหน่งที่พอดีระหว่าง สาม ระดับนี้ ที่ไม่ร้อนแรงจนเกินไป ไม่เย็นเฉยจนเกินไป และกำลังค่อยๆสร้างพลังสะสมอย่างเงียบๆ แม้ในอดีตช่วงที่ เอ็ม วี อาร์ วี จะอยู่ที่ราว หนึ่งจุดห้า มักจะเป็นช่วงที่ Smart Money เริ่มขยับตัวอย่างเงียบๆ เพื่อปูทางไปสู่รอบการทะลุขึ้นครั้งใหม่เมื่อกระแสเงินบน Blockchain เริ่มไหลกลับเข้ามาอีกครั้ง ตอนนี้ Bitcoin ดูเหมือนนักแสดงมากประสบการณ์บนที่สูงเลยค่ะ ด้วยราคาที่ยังคงทรงตัวอยู่ราวๆ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ดอลลาร์ ที่ดูจะเงียบสงบบนผิวน้ำ แต่สัญญาณบนเชนเริ่มจะเผยให้เห็นอุณหภูมิที่ลดต่ำลงค่ะ ตามข้อมูลจาก CoinGlass ณ วันที่ สาม พฤศจิกายน ราคาสปอตของ Bitcoin อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ดอลลาร์ ในขณะที่ค่าเฉลี่ยต้นทุนแบบ DCA ในระยะ สองร้อย วันอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าพันสามร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ และจุดที่น่าสนใจคือตัวชี้วัดของ เอ เอช อาร์ เก้าเก้าเก้า ค่ะ ลดลงมาที่ ศูนย์จุดแปดห้า จากก่อนหน้านี้ที่เคยอยู่ในโซนขายที่ระดับ หนึ่งจุดสองเจ็ด ตอนนี้ได้กลับเข้าสู่โซนสะสมอีกครั้งค่ะ และสะท้อนให้เห็นว่าบรรยากาศในตลาดเริ่มกลับมามีเหตุผลมากขึ้น ตามสถิติในอดีตแล้วเมื่อ เอ เอช อาร์ เก้าเก้าเก้า อยู่ต่ำกว่า ศูนย์จุดสี่ห้า มักชี้ว่าเข้าสู่โซนที่เก็บของลึก หรือช่วงล่าทองคำราคาถูก หากอยู่ในช่วงระหว่าง ศูนย์จุดสี่ห้า ถึง หนึ่งจุดสอง มักจะหมายถึงช่วงที่สะสมหรือพักฐาน และเมื่อสูงกว่า หนึ่งจุดสอง ก็แสดงให้ถึงภาวะร้อนแรง ที่นักลงทุนควรจะระมัดระวังในระดับปัจจุบันที่ ศูนย์จุดแปดห้า Bitcoin ถือว่าอยู่ในโซนที่สมเหตุสมผลเย็นกำลังดีค่ะ ไม่ได้มีความกลัวหรือความโลภจนเกินไป สำหรับนักลงทุนในระยะยาวแล้ว นี่คือโซนที่สบายที่สุดค่ะ ไม่แพงจนเกินไปและไม่เสี่ยงเกินไป เป็นจังหวะที่เหมาะสำหรับการ DCA อย่างมั่นคงและสะสมอย่างเงียบๆ นี่อาจจะเป็นกลยุทธ์ที่ชาญฉลาดและใช้แรงน้อยที่สุดในช่วงเวลานี้เลยก็ว่าได้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารล่าสุดในโลกของคริปโตในตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน รวมถึงเข้าร่วมเป็นสมาชิกของ BTV พร้อมกับการอัปเดตข่าวสารการลงทุนได้ตั้งแต่ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เลยค่ะ และในรอบนี้บอกได้เลยค่ะว่า เอส อี ซี ทำหลุดมือไปจริงๆ เดิมทีที่ประกาศว่าจะอนุมัติ Litecoin Spot ETF ในวันที่ สอง ตุลาคม แต่สุดท้ายก็ดันเบี้ยวแล้วหายเงียบไปเลย ใครที่รอ Crypto October อยู่ก็เรียกได้ว่ารอเก้อกันทั้งวงการเลยค่ะ แล้วทำไมอยู่ดีๆถึงได้เบรกกลางอากาศแบบนี้ล่ะ มันมีอยู่สองเหตุผลใหญ่ค่ะ นั่นก็คือ หนึ่ง ที่รัฐบาล shutdown ตัวเองก่อน เอส อี ซี เหลือไว้แค่สัญญาณชีพ ไม่มีเจ้าหน้าที่เพียงพอ เอกสารก็ไม่มีคนอนุมัติ ผลคือ ETF ด้านคริปโตทั้งหมดกว่า เก้าสิบ กองทุนถูกแขวนรอไฟเขียวทั้งหมดค่ะ และ สอง คือ เอส อี ซี ได้เปลี่ยนกติกาอย่างกระทันหัน โดยได้สั่งให้ผู้ยื่นขอทุกคนเปลี่ยนมาใช้แบบฟอร์มใหม่ที่ชื่อว่า เอส วัน ส่วนแบบเก่าหรือ ไนน์ทีน บี โฟร์ จะถูกตัดจบทั้งระบบ งานนี้เลยกลายเป็นโกลาหลกันทั้งหมด เพราะจังหวะตลาดพัง พอกติกาเปลี่ยนและรัฐบาลหยุดงานไปพร้อมกัน Litecoin ETF ก็เลยได้แต่นั่งรอหน้าประตู ไม่มีใครเปิดให้เข้า หรือให้พูดตรงๆคือรอบนี้ไม่ใช่เพราะโครงการไม่ดีนะคะ แต่เป็นเพราะระบบทั้งระบบกดปุ่มพักไปเลยต่างหาก
ผู้นำเสียงข้างมากในวุฒิสภาจอห์น ทูนได้เผยว่าการเจรจาด้านงบประมาณระหว่างสองพรรคในสหรัฐเริ่มเห็นสัญญาณคลี่คลาย เพราะแรงกดดันจากทั้งการเมืองและตลาดกำลังผลักดันให้การพูดคุยคืบหน้าไปในทางบวก โดยมีเดโมแครตสายกลางบางส่วนเริ่มส่งสัญญาณพร้อมประนีประนอม และอาจจะเกิดข้อตกลงชั่วคราวได้เร็วที่สุดในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายน
So many headwinds becoming tailwinds for crypto, especially around this idea of equity investors embracing digital assets in a big way. We've seen the flows really start to pour in, right? From the E T F perspective, the E T F inflows to the Bitcoin E T Fs have now exceeded the amount that's come into the NASDAQ since launch, which is pretty crazy to think about.
ตลาดคริปโตภายใต้กรอบกฎหมายยังคงร้อนแรงอย่างต่อเนื่อง โดย Bitcoin และ Ethereum Spot ETF มียอดเงินไหลเข้ารวมกว่า หกหมื่นหนึ่งพันสามร้อย ล้าน และ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย ล้านดอลลาร์ตามลำดับ สะท้อนให้เห็นถึงแรงซื้อจากสถาบันที่ยังคงแข็งแกร่ง โดยที่นักวิเคราะห์ของ Bloomberg อย่างเอริก บาลชูนัสได้ประเมินว่า โอกาสที่ Litecoin ETF จะผ่านการอนุมัติในระยะยาวนั้นเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และในด้านของประธาน เอส อี ซี Paul Atkins ก็ได้ระบุว่ามาตรฐานใหม่นี้จะช่วยลดอุปสรรคในการเข้าถึงสินทรัพย์ดิจิทัลของนักลงทุน และเติมความเชื่อมั่นให้กับทางเลือกใหม่ให้กับตลาดมากขึ้น
กรณี Litecoin ETF ที่ติดขัดในรอบนี้ สะท้อนให้เห็นถึงการจัดระเบียบอำนาจใหม่ภายในระบบการเงินของสหรัฐค่ะ เพราะการกำกับดูแลในวันนี้ไม่ใช่เรื่องของกฎระเบียบอย่างเดียวอีกต่อไป แต่มันคือศึกการแย่งชิงอำนาจในการกำหนดความหมายของคำว่าถูกกฎหมาย และการที่ เอส อี ซี เปลี่ยนขั้นตอนนั้นก็เพื่อยืนยันอำนาจของตัวเองในฐานะของผู้ชี้ขาดสูงสุด ด้านการกำกับดูแลสินทรัพย์ดิจิทัล และในขณะเดียวกันศึกงบประมาณในสภาคองเกรสก็คืออีกสมรภูมิหนึ่งของการยึดกันว่า ใครจะเป็นผู้นำทางการเงินในอนาคตกันแน่ Litecoin ETF จึงเป็นเพียงแค่ยอดภูเขาน้ำแข็งเท่านั้นค่ะ แต่สิ่งที่อยู่ภายใต้ผิวน้ำจริงๆคือ ใครที่มีสิทธินิยามคำว่าผ่านเกณฑ์สำหรับตลาด แล้วศึกระหว่างการเมืองกับการเงินแบบนี้อาจสร้างความกังวลได้ในระยะสั้น แต่ในระยะยาวมันอาจเป็นตัวเร่งที่จะเปลี่ยนโฉมทั้งระบบเลยก็ได้ค่ะ เพราะเมื่อมีกรอบกฎหมายที่ชัดเจนและนิ่ง ทุนสถาบันก็จะเข้ามาได้ง่ายและมากกว่าเดิม หรือพูดอีกอย่างคือการที่ Litecoin ETF ติดขัดชั่วคราวนั้น อาจจะกลายเป็นสัญญาณแรกของการเปิดศึกเงินทุนรอบใหม่ที่จะหลั่งไหลเข้าสู่ตลาดก็เป็นได้ค่ะ ศึกการชิงพื้นที่คลัง Bitcoin ระหว่างบริษัทต่างๆ ยิ่งดุเดือดขึ้นทุกวันแล้วค่ะ ตอนนี้แต่ละเจ้าไม่ได้แข่งกันแค่จำนวนเหรียญที่ถืออยู่ แต่แข่งกันเรื่องขนาดและอิทธิพลด้วย ในเดือนกันยายนที่ผ่านมา Stripe ก็เล่นใหญ่ค่ะ ด้วยการประกาศเข้าซื้อกิจการของคู่แข่ง Semler Scientific ด้วยดีลหุ้นแลกหุ้นทั้งหมด ส่งผลให้หลังจากการควบรวมบริษัท มี Bitcoin ในมือพุ่งทะยานแตะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหก BTC กลายเป็นบริษัทสะสม Bitcoin รายใหญ่อันดับที่ สิบสอง ของโลก รองจาก Tesla โดยตรง แต่เจ้ามือการถือครองก็ยังคงเป็น Strategy ค่ะ ที่ถือครอง Bitcoin อยู่กว่า หกแสนสี่หมื่น เหรียญ ครองแชมป์อันดับหนึ่งของโลกอย่างมั่นคง ส่วนประธานบริษัทอย่าง MichaelSaylor นั้นเพียงแค่ยิ้มแต่ก็ไม่พูดอะไร มันชัดเจนเลยค่ะ ว่าเขาไม่ได้เห็นด้วยกับดีลควบรวมที่หลายบริษัททำเพื่อพยุงกันให้อุ่นในตลาดนี้
ในรายงานผลประกอบการไตรมาสที่ สาม Saylor ได้กล่าวกับนักลงทุนว่า บริษัทไม่มีแผนจะทำ เอ็ม แอนด์ เอ หรือเข้าซื้อกิจการใดๆ ในตอนนี้ เพราะมองว่ามีความเสี่ยงสูงและไม่แน่นอนเกินไป โดยเขาได้ย้ำว่ากลยุทธ์การสะสม Bitcoin อย่างต่อเนื่องของ Strategy ทำให้ฐานะการเงินชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ และการประเมินมูลค่าตลาดก็โปร่งใสมากกว่าเดิม พร้อมกับยืนยันว่าแนวทางนี้สร้างผลกระทบเชิงบวกโดยรวม โดยถึงแม้ว่าตอนนี้จะยังไม่ได้คิดเรื่องการควบรวม แต่ Saylor ก็ได้เปิดช่องไว้ว่า หากอนาคตมีจังหวะที่เหมาะสม ก็อาจจะพิจารณาปรับกลยุทธ์
สถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือ เอส แอนด์ พี ให้คะแนน Strategy อยู่ที่ระดับ B ลบค่ะ ซึ่งก็ตีความหมายง่ายๆได้ว่ามีความเสี่ยงสูง หากจะลงทุนก็ต้องระวัง ที่น่าทึ่งคือแม้บริษัทจะถือ Bitcoin อย่างมหาศาล เอส แอนด์ พี กลับไม่ให้แต้มบวกจากสินทรัพย์นี้เลยค่ะ แต่กลับหักคะแนนในส่วนของทุนด้วยซ้ำ อย่างไรก็ตาม Strategy ก็ไม่ได้กังวลอะไรค่ะ และยังบอกชัดว่าจะยังคงทำสองสิ่งนี้ต่อไป คือโฟกัสธุรกิจหลักและสะสม Bitcoin อย่างต่อเนื่อง แต่คำถามคือในสนามแข่งขัน Bitcoin ที่กำลังดุเดือดขึ้นทุกวันแบบนี้ แนวทาง All in Bitcoin คือการเดินด้วยศรัทธา หรือเดิมพันแบบหมดหน้าตักกันแน่ บางทีเราคงต้องรอให้ตลาดยิงกระสุนออกไปอีกหน่อย แล้วผลลัพธ์จะค่อยๆเฉลยเองว่าใครกันแน่ที่คิดถูก ถ้ามองจากแผนที่พลังประมวลผลของโลกแล้ว อิหร่านถือเป็นประเทศที่ไม่อาจมองข้ามได้เลยค่ะ ตามรายงานจากคอยลอของเดือนมิถุนายนระบุว่า อิหร่านมีส่วนร่วมคิดเป็น สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ของกำลังขุด Bitcoin ทั่วโลก และอยู่ในอันดับที่ ห้า ของโลก แต่ถ้าเทียบกับสหรัฐที่ถือครองสัดส่วนถึง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้ว ก็ถือว่าห่างกันแบบเทียบไม่ติดเลยค่ะ ส่วนอันดับที่รองลงมาคือคาซัคสถาน รัสเซีย และแคนาดา แต่อย่างไรก็ตามปัญหาก็คือวงการขุดคริปโตของอิหร่านตอนนี้วุ่นวายสุดๆไปเลยค่ะ เพราะจากเครื่องขุดทั่วประเทศกว่า สี่แสนสองหมื่นเจ็ดพัน เครื่อง มีถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะที่เป็นเครื่องเถื่อนที่ไม่มีใบอนุญาต และเนื่องจากค่าไฟในอิหร่านนั้นถูกมาก เพราะมีการอุดหนุนจากรัฐ ทำให้ประเทศนี้กลายเป็นสวรรค์ของนักขุด แต่ในอีกมุมหนึ่งก็กลายเป็นฝันร้ายของหน่วยงานกำกับดูแลไปพร้อมกันค่ะ
เครื่องขุดคริปโตเถื่อนเหล่านี้กำลังกลายเป็นหลุมดำของระบบไฟฟ้าอิหร่านอย่างแท้จริง เพราะพวกมันทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีพัก และกินไฟมากกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย เมกะวัตต์ต่อวัน ทำให้มีนักขุดจำนวนไม่น้อยปลอมตัวเป็นโรงงานอุตสาหกรรม เพื่อหลอกใช้ไฟฟ้าที่ได้รับการอุดหนุนจากรัฐบาล ทำให้ต้นทุนการทำผิดกฎหมายต่ำมาก และเพื่อควบคุมความวุ่นวายนี้ ทางการอิหร่านจึงได้เริ่มกวาดล้างอย่างเข้มงวด เฉพาะในจังหวัดเตหะรานเพียงแห่งเดียว ก็ได้มีการปิดเหมืองผิดกฎหมายไปแล้ว หนึ่งร้อยสี่ แห่ง และได้ยึดเครื่องขุดกว่า หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบห้า เครื่อง ซึ่งมีการใช้ไฟฟ้าเทียบเท่ากับบ้านเรือนกว่า หนึ่งหมื่น หลัง และนอกจากนี้รัฐบาลยังได้ขยายการตรวจสอบไปยังพื้นที่สำคัญ อย่างพักดัชและมาลาด โดยพบว่ามีเมืองบางแห่งถึงขั้นขุดหลบซ่อนอยู่ในอุโมงค์ใต้ดิน เพื่อใช้สิทธิไฟฟ้าอุดหนุนจากโรงงานและหลีกเลี่ยงการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่อีกด้วย
It all started in twenty eighteen, when the United States reimposed crippling sanctions on Iran, targeting its oil industry and cutting it off from the global banking system. Without access to banking networks like SWIFT, Iran couldn't easily conduct international trade, leaving it financially strangled. The government needed a way to get its hands on foreign currency to pay for imports, and it needed a way to do it that was outside of the control of the U S. And that's where Bitcoin came in.
ในเดือนสิงหาคมปีนี้รัฐบาลอิหร่านได้เปิดตัวกลไกใหม่ค่ะ เพียงแค่แจ้งเบาะแสการขุดคริปโตเถื่อนก็มีรางวัลให้ โดยให้รางวัล ยี่สิบสี่ ดอลลาร์ต่อเครื่องขุดเถื่อนหนึ่งเครื่อง ผลลัพธ์คือทำให้มีจดหมายแจ้งเบาะแสหลั่งไหลเข้ามาเป็นจำนวนมาก เหมือนกับหิมะตก แต่โชคร้ายค่ะที่วิธีนี้ไม่ได้แก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุ และทำให้ระบบไฟฟ้าของประเทศมีปัญหาลึกลงไปถึงราก โครงข่ายไฟฟ้าเก่า เครื่องจักรขาดแคลน น้ำก็ไม่เพียงพอทำให้ขาดไฟฟ้าไปถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน เมกะวัตต์เลยค่ะ และเมื่อนักขุดเถื่อนเสียบปลั๊ก ก็ส่งผลให้ช่วงหน้าร้อนของชาวบ้านต้องเจอกับไฟดับทุกวัน จึงเกิดความไม่พอใจสะสมขึ้นเรื่อยๆ และเมื่อปีที่แล้วเพราะขาดแคลนไฟฟ้า รัฐบาลถึงขั้นกับสั่งหยุดการขุดชั่วคราว และเมื่อปลายปี สองพันยี่สิบสี่ จะมีกฎระเบียบควบคุมคริปโตใหม่ออกมา ที่ทำให้ธนาคารกลางกลายเป็นหัวหน้าดูแล แต่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของการขุดยังคงดำเนินไปแบบผิดกฎหมายค่ะ ด้วยต้นทุนการทำตามกฎที่สูงเกินไป นักขุดหลายคนจึงยอมเสี่ยงที่จะทำผิดกฎหมายมากกว่าทำให้ถูกต้อง การต่อสู้ระหว่างความฝันที่จะร่ำรวยจากการขุด กับการรักษาไฟฟ้าเพื่อชีวิต จึงยังไม่เห็นจุดจบในระยะสั้นค่ะ ครั้งนี้ NVIDIA ทำลายทุกกรอบจำกัดอย่างแท้จริงค่ะ เมื่อปลายเดือนตุลาคมถือเป็นบริษัทแรกของโลกที่ได้ทะยานสู่มูลค่าตลาด ห้า ล้านล้านดอลลาร์ ลองคิดดูนะคะว่าจากวันที่ ChatGPT ดังเป็นพลุแตก เพียงแค่ สอง ปีกว่าๆ ราคาหุ้นก็พุ่งถึง สิบสอง เท่า ซึ่งมูลค่าของตลาดยังใหญ่กว่าตลาดคริปโตทั้งโลก เรียกได้ว่าเป็น เอ ไอ เฟสใหม่ของโลกเลยค่ะ และที่น่าขำกว่านั้นคือเจ้าแห่ง เอ ไอ ในปัจจุบันนี้ แต่เดิมก็เคยพึ่งพาการขุด Bitcoin เพื่อความอยู่รอด และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ก็เพิ่งได้เริ่มพึ่งพา จี พี ยู สำหรับเล่นเกม แต่พอเกมเริ่มซบเซาก็ทำให้เกือบล้มละลาย จนกระทั่งปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ ที่ตลาดคริปโตได้เริ่มบูม ทำให้นักขุดต่างแย่งกันซื้อการ์ดจอเต็มไปหมด ทำให้ NVIDIA ได้ฟื้นตัวกลับมา จริงๆ แล้วชีวิตของบริษัทนี้ก็ขึ้นขึ้นลงๆ ค่ะ และเร้าใจไปไม่ต่างจากวงการคริปโตเลย
If you're not engaging A I actively and aggressively, you're doing it wrong. You're not gonna lose your job to A I. You're gonna lose your job to somebody who uses A I. Your company is not going to go out of business because of A I. Your company is gonna go out of business because another company used A I. There's no question about that. And so you have to engage A I as quickly as possible.
ในปลายปี สองพันยี่สิบ คลื่นการขุดคริปโตได้กลับมารุนแรงอีกครั้ง ทำให้การ์ดจอ NVIDIA Series อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ ถูกคนแย่งซื้อจนเกลี้ยงสต็อก ซึ่งโดยปกติแล้ว อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ จะมีราคาเดิมอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า หยวน แต่ก็ถูกปั่นราคาจนขึ้นไปเป็น ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า หยวน และในปีงบการเงิน สองพันยี่สิบเอ็ด การ์ดจอสำหรับขุดคริปโตคิดเป็น หนึ่งในสี่ ของยอดส่งมอบทั้งหมด ทำให้รายได้พุ่งถึง หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แตะ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย ล้านดอลลาร์ แต่คลื่นการใช้งานขุดก็ได้ซ่อนความเสี่ยงเอาไว้มากเช่นกัน เพราะผู้เล่นเกมและนักขุดเกิดความขัดแย้งกันอย่างรุนแรง การจำกัดกำลังประมวลผลถูกปลดล็อก และชิปขุด ซี เอ็ม พี เฉพาะทางกลับขายไม่ออกเพราะมูลค่าตกต่ำ โดยหลังจากนั้นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด จีนได้ปราบการขุดอย่างเข้มงวด และในปี สองพันยี่สิบสอง Ethereum ได้เปลี่ยนไปใช้ พี โอ เอส ทำให้การขุดด้วย จี พี ยู จึงได้จบลง ซึ่งนั่นก็ได้ทำให้รายได้ของ NVIDIA ลดลง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ราคาหุ้นลดลงครึ่งหนึ่ง และก็ยังถูก เอส อี ซี ปรับเป็นเงินกว่า ห้าจุดห้า ล้านดอลลาร์ ส่งผลให้บริษัทตัดสินใจตัดความสัมพันธ์กับอุตสาหกรรมคริปโต
จุดเปลี่ยนมหัศจรรย์ของ NVIDIA เกิดขึ้นในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ เมื่อ ChatGPT เปิดตัวบริษัทก็ได้กระโดดเข้าสู่ เอ ไอ อย่างเต็มตัว และทันทีที่การ์ด จี พี ยู ของนักขุดถูกย้ายไปยังศูนย์ข้อมูล โดยซีรีส์ เอ หนึ่งร้อย เอช หนึ่งร้อย และ Blackwell ครองตลาดเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยเจนเซ่นหวงได้กล่าวอย่างมั่นใจค่ะว่า ในอีก ห้า ไตรมาสข้างหน้า จะมีคำสั่งซื้อมูลค่า ห้าแสนล้านดอลลาร์รออยู่ แม้ช่วงหนึ่งที่ราคาหุ้นจะร่วงไปถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะโมเดลราคาถูกของ DeepSeek แต่ผลกลับตรงกันข้ามเลยค่ะ ทำให้บริษัทอื่นเข้ามาเล่น เอ ไอ ได้มากขึ้น และความต้องการพลังประมวลผลก็พุ่งสูงขึ้นอย่างมหาศาล คลื่นนี้เล่นปัญหาพาราด็อกซ์ของเจเวนเป็นเรื่องขำขันไปเลยค่ะ จากการ์ดเกมสู่การ์ดขุด และไปสู่บัลลังก์ของ เอ ไอ เส้นทางของ NVIDIA จึงถูกขนานนามว่าเป็นภาพยนตร์แฟนตาซีของธุรกิจระดับโลกเลยค่ะ
ล่าสุดข้อมูลจาก Polymarket ได้ระเบิดขึ้นอีกครั้ง โดยที่ความน่าจะเป็นของการที่ ซี ซี จะกลับมาคุม Binance ในปีนี้ ลดลงเหลือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าความเชื่อมั่นของตลาดลดลงอย่างชัดเจน และชาวคริปโตส่วนใหญ่ จึงได้เปลี่ยนไปเดิมพันว่าเขาจะนั่งเป็น Big Boss เบื้องหลังอย่างสบายใจแทน เมื่อเร็วๆนี้วีกอนได้กลับมาสร้างความฮือฮาอีกครั้ง โดยในคราวนี้เขาได้ไปจับตาเทคโนโลยีขับขี่อัตโนมัติ ซึ่งเขาได้กล่าวว่ารถสามารถขับเองได้ แต่ระบบก็ต้องเปิดเผยและตรวจสอบได้ มิฉะนั้นใครจะกล้าฝากชีวิตตัวเองเอาไว้กับกล่องดำ ทำเอาชาวเน็ตต่างก็ขำขันกันว่า เอาละทีนี้แม้แต่รถขับอัตโนมัติก็ยังต้องวิ่งบน Blockchain ซะแล้ว แซม อัลต์แมนพูดอย่างตรงไปตรงมาต่ออีลอน มัสก์ว่า พี่ชาย ตอนนั้นผมช่วยองค์กรนั้นไว้ และตอนนี้มันก็ได้กลายเป็นองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรที่ใหญ่ที่สุดในโลก เพียงอยากจะให้เทสลาซื้ออีกหรอ และแบบนี้มันจะเรียกว่าไม่แสวงหาผลกำไรได้ยังไง ตอนนี้พี่มีบริษัท เอ ไอ ผมก็มี เพราะฉะนั้นเราเลิกแข่งกันจะดีกว่า อีลอน มัสก์สร้างความฮือฮาอีกครั้งในพอดแคสต์ โดยได้บอกว่าในอีก ห้าถึงหก ปีข้างหน้า มือถือที่เราใช้อยู่ตอนนี้อาจจะกลายเป็นของโบราณ รวมไปถึงแอปต่างๆ ก็อาจจะถูก เอ ไอ เข้ามาแทนที่ และทุกอย่างที่เราเห็นในอนาคตก็จะถูกสร้างโดย เอ ไอ ทั้งหมด และในอนาคตไม่ใช่คุณที่เล่นมือถือ แต่กลับเป็น เอ ไอ ที่เล่นคุณต่างหาก เอลซัลวาดอร์สะสม Bitcoin เพิ่มแบบเงียบๆอีกครั้ง โดยในวันที่ เจ็ด ที่ผ่านมาได้ซื้อเพิ่มอีก หก BTC ทำให้พอร์ตรวมในตอนนี้อยู่ที่ หกพันสามร้อยหกสิบเจ็ดจุดหนึ่งแปด BTC มูลค่าประมาณ เจ็ดร้อยสาม ล้านดอลลาร์ ทำเอาชาวเน็ตถึงกับแซวกันว่าท่านประธานาธิบดีนี่ใช้คลังชาติเป็น cold wallet จริงๆ
และนี่คือเนื้อหาทั้งหมดของรายการในวันนี้ค่ะ ช่องของเรามุ่งเน้นที่จะนำเสนอข่าวสารที่มีคุณค่าในโลกของคริปโต Blockchain และการขุดเหรียญ พร้อมทั้งรายงานเชิงลึก รวมไปถึงรายการ Investor Code ค่ะ ที่จะพาทุกคนไปเจาะลึกกลยุทธ์ของนักลงทุนและธุรกิจในระดับโลก ถ้าอยากให้เราเจาะลึกถึงใครหรือธุรกิจไหนเป็นพิเศษ สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะ และถ้าคุณเห็นว่าช่องของเรามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดเคล็ดลับการลงทุนในทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์ และขอบคุณที่อยู่กับเรามาจนครบหนึ่งปี พบกันใหม่ได้ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ